เห็นสามหางเลย เป็นยัง สามตัวครับมันเอาไม่ออก สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผม มาดักปลาไหลครับผม นี่ครับ ดักปลาไหลครับคลิปนี้ ฝนตกทุกวันครับผม หาหน้าฝนแบบนี้ก็หากินโซนน้ำจืดครับ มาดูกันครับว่า ดักปลาไหลจะได้สักกี่ตัวครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเดี๋ยววันนี้ดักก่อน โอเคครับเดี๋ยวดักข้างทางแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวไล่ดักให้หมดครับ หาอะไรปิดๆหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดักกัน ไปดักลูกต่อไปกันต่อครับ ปิดๆสักหน่อยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปดูตอน อ่า ตัดคลิปไป ไปตอนพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม เดี๋ยวขอดักให้หมดก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ <coughs> ไม่เช้าแล้วครับ สายแล้วครับ แต่ว่าพอดีฝนมันตกครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูรันกันนะครับ รันดักปลาไหลครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ฝนตกครับ ตกไม่แรงครับ แต่ว่า ถ่ายลำบากนิดนึงครับ มาดูอันแรกกันเลย โอ้ ติดครับผม ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเค เอาเดี๋ยวได้ <laughs> ร่มก็กลาง เดี๋ยวกล้องเปียกครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู กระบอกต่อไปเลย อุ้ยโดนอีกแล้วครับผม โอ้กระบอกที่สองก็โดนครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ <laughs> นี่ครับ สองกระบอกแรกก็โดนแล้วครับผม นี่ครับหากินบ้านเราครับผม หน้าฝนก็ แบบนี้เลยครับ เพื่อนๆพี่ๆนาๆอยู่ต่างจังหวัดก็ ชมคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ จะถ่ายทอด ชีวิตแบบบ้านๆครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายเป็น เป็นไอ เป็นบางลูกนะครับพอดีฝนมันตกครับเดี๋ยว ถ่ายลำบากครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันต่อครับ มาดูกระบอกนี้ครับ กระบอกนี้ไม่ติดครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปกระบอกอื่นกันต่อ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับ ดูกระบอกต่อไปกันครับ ติดพอ อ้าวติดครับผม <laughs> อีกตัวครับผม โอเคเดี๋ยว น่าจะใช้ได้แล้วครับเช้านี้ คลิปแรกนะครับที่ดัก ดักปลาไหล โอเคครับเดี๋ยวไปดูกระบอกต่อไปเลยอยู่ใกล้ๆกัน บรรยากาศตอนเช้าฝนก็ตกครับ กระบอกนี้ครับ โอ้ยกระบอกนี้ก็โดนอีกแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ โอเค ตัวไม่ใหญ่ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกระบอกต่อไปเลยครับ ใช้ได้เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องคนใต้ก็กดติดตามกด ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคไป ไปดูกันต่อเลยครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ไม่ติดไม่ติดไม่ติดลูกนี้ไม่ติด ไม่ติดครับ ตรงนี้ดักไว้สองสามลูกครับผม นี่หนักหนัก ไม่ติดครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันต่อ อ๋อติดครับผม <laughs> ติดอีกตัวครับ ดักข้างทางแบบนี้แหละครับ ลูกนี้น่าจะติดนะ โอ้ติดจริงๆด้วยครับ เห็นจมูกมันแล้ว ครับลูกตะกี้นะครับ ติดนะครับ โอเคเดี๋ยวดูลูกต่อไปเลย โอ้ติดอีกแล้วครับผม ติดอีกแล้วครับ แรงครับ อ้าวติดครับลูกนี้ติด ได้อีกตัวแล้ว หนักดีจังลูกนี้ ติดเปล่า ไม่ติดครับ ครับกระบอกนี้ติดอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นลูกนี้กันต่อครับ ไม่ติดครับ ดักไว้สองลูกครับตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ติดครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้น กระบอกนี้กัน กระบอกนี้อยู่ข้างกอจากครับ โอ้ ติดครับ ตัวสวยด้วยครับตัวนี้ ครับ เหลือสองลูกสุดท้ายนะครับ มาลุ้นสองลูกสุดท้ายกันครับผม เมื่อกี้ก็โดนมาตัวสองตัวนะครับ อุ้ย ดูครับมีคราบงูครับผม นี่ครับคราบงู งูอะไรครับ อยู่ข้างลันพอดีเลย ไม่ติดครับ แต่ยังมีอีกลูกนึงครับ ครับลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ติดไหม โอ้โหติดครับ <laughs> มั่นจริงเว้ย ติดครับผม โอเคครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่า ไปดูรวมกันว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขอตัด ไปที่บ้านเลยครับผม ดูผลงานรวมกันครับผม
ได้หลายตัวเหรอ
ทั้งทั้งหมดสิบห้าสิบห้าลูกนะครับที่ติดอ่ะ
นั่น
ตายตัวแล้ว โอ้ยนี่สองเลยครับ เห็นไหม อืม โทรศัพท์ใครครับ
สวยเว้ย
ไม่ยอมลง
ไม่ใช่ตัวเดียวแล้วนะ ไม่ใช่ตัวเดียวแล้วนะ
โอเคลงแล้วครับ
ได้ทุกลูกเลยเว้ย
อะไรเป็นไรอะ
ไหล โอ้ยหมดที่เจาะร่องทะลุหมด ก็ไหลราคาดี
ตาม
มีตัวเล็กมั่งใหญ่มั่งครับผม ตัวนี้สองกันแล้วครับผม ปลาไหลวัยรุ่นครับ
อือหือ
หยุดงานเลยครับวันนี้
วันนี้หยุดวันนี้ฝนตกว่าเช้าจำจุ่มจะไปไม่ไปดีอยู่ ไอ้บอกอยู่มุดโทรหาในหัวบอกหยุดเถอะทุกวัน ไปแก่ปักเลยนะ
รันทั้งหมดยี่สิบแปดลูกครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่ ตายครับตัวนี้ ตัวนี้ตายมันใหญ่ ตายแล้วตัวนี้
โอ้โหได้ของด้วย ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สิ ตายไปแล้ว อันนี้ต้องปล่อยมีตัวเล็กติดมาสองตัว
มันขยับตัวลำบากมันขยับ
อืมสองตัวตัวกระติดเดียว เอากดยัง
อ๋อจิ๋ว
ลูกจิ๋วเต็มเลยใหญ่หน่อย ตัวนี้ใช้ได้อยู่ โอเค
ให้เรื่อย กินอะไรอ่ะมีป้อง
ตัวนี้ก็ลูกจิ๋วอีกครับ ตัวเล็ก
เผือกไม่ว่าเผือก เออเราเจอตัวตอนนั้น
สองตัวครับกระบอกนี้ สาม
อืม
สามตัว มากระบอกสุดท้ายครับผม กระบอกนี้หนักเอ็ดเลย ทำไมมันแน่นพันนี้ล่ะ
เฮ้ยอยู่หลายตัวแล้วมึง
มันติดอยู่ข้างในเลยครับ ถอดลิ้นลันเลยครับ สามตัวครับมันเอาไม่ออก ต้องดึง ออกมาแล้ว
โอ้ยตัวก็เริ่มเลย ไม่ออกอีก
ขนาดเหลือสองตัวยังไม่ออกอีกครับ ดึงอีกครับ นี่
ใหญ่เพล่ะ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับสามตัว ครับนี่นะครับ ปลาไหลครับ ช่องคืนถิ่นวิถีใต้เป็นคลิปแรกนะครับที่ว่า ดักปลาไหล หน้าฝนก็หากิน น้ำจืดแบบนี้แหละครับ หลายๆตัวเลยครับผม กระบอกสองตัวมั่งสามตัวก็มีครับ นี่นะครับ ลันทั้งหมดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลูกนะครับ เดี๋ยวตัวเล็กๆเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ ตัวที่เล็กเกินไปอ่ะครับเดี๋ยวจะปล่อย โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ จบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะดัก เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะยังดักปลาไหลอยู่ครับเพราะช่วงนี้ฝนมันตกครับไม่รู้จะทำไงก็ดักปลาไหลกันไปเรื่อยๆครับผม โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม